ชมนี่ก็ map Weird Strict Dad อันนี้คือเป็น map แนว horror นะ ซึ่งผมจะมาเล่นกับน้องผม ซึ่งน้องผมจะแบกผมในครั้งนี้ ถ้าแปลไทยแบบนี้ชื่อว่าพ่อที่เข้มงวดแบบแปลกๆมาเข้าเลยล้อหาเลยล่ะ <laughs> เถื่อนจังวะมาเข้าในห้องกัน โอเค Daddy เอ้ยเกเกพ่อเกพ่อเกพ่อ อะไรอะ get you the car โบ โบย เฮ้ อะไรอะ what's up บะ my kiss เนี่ย แปลได้สุดยอดมาก เฮ้ยทำไมมีหิวด้วยเกมนี้มันกดย่อไงเฮ้ยย่อในรถได้ด้วย <laughs> มาครับตอน6 โมงเช้าเอ้ยหรือ6 โมงเย็นวะ ตอน6 โมงเช้า6 โมงเย็นวะ6 PM แม่งโคตรกดตีนยอดได้ด้วย มาครับ อะไรอะกด อ๋อกด X หรือ F เพื่อเปิดไฟโอเค เล่นยังไงครับ คุณคิวซานครับ
เก็บขยะนะครับแต่
โอเค อ๋อนี่ไงมันจะมี object อยู่ clean เก็บขยะมา clean trash โอเค ผมจะเก็บคุณไปด้วยครับเพราะคุณคือขยะเอาไม่ใช่ แล้วยังไงต่อ อ๋อมีหลายขยะอยู่แล้วคือทำไมพ่อไม่เก็บเองอะใช้ลูกหลาน ไม่ดีนะพ่อ <laughs> บ้าไปแล้ว เฮ้ย เก็บดีวะ เอ้ยเฮ้ยบรรยากาศ อ๋อนี่ไง นี่อะไรเนี่ย ออกซิเจนเหรอ นี่แก๊สลน <laughs> อยู่นี้อาแก๊สลน เอาแล้วแก๊สเอามาจากไหน เฮ้ย อันนี้เป็นออกซิเจนอ่ะฮะ ขอสำรวจบ้านหน่อย เฮ้ย มันทำอาหารได้ไหมแอนแทสอ้าวแล้วขยะอยู่ไหน เกมนี้วิ่งได้ไหมโอเควิ่งได้ เปิดไฟดิฟ้ากิ่ง อะไรอะทำ noodle ให้พ่อ ทำก๋วยเตี๋ยวให้พ่อ <laughs> เฮ้ย noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยวหรือมาม่าวะ แล้วนี่คือทำยังไงไอ้เครื่องฟักเนี่ย E E E เนี่ยต้องมีแก๊สลน แล้วคือแก๊สเอามาจากไหน ใช่แก๊สเอาจะมาจากไหน ฟักกิ่ง อันดับแรกทำไงวะเฮ้ยค่อยค่อยค่อยๆดีวะ เอาต่อโอเคโอเคเอาจากตู้เย็นก่อนใช่ไหม โอเคต้มเสร็จแล้วก็แดกได้ใช่ไหม
อย่า
โอ้โห โอเคโอ้โห
วางวางวาง
วาง
อย่าเพิ่งกินนะ
วางให้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวกิน
แล้วก็ เอาแล้วเราไม่ทำก่อนเหรอ
วางนะทำก่อนอ่ะ อย่าเพิ่งวางนะถ้างั้น
เพราะอะไร เพราะอะไรวะ
เราต้องนั่นเรียนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะยังไงต่อ
ก่อนที่พี่วางวางวางอีก
โอเควางมาม่าโอเคยังไงต่อ
มา
กินอีก ใช่ปะ
ใช่
อ่ะกินแล้วยังไงต่อ ตูฟูด เอ้าก็บอกเมื่อกี้บอกว่าให้ไปวางไอ้เนี่ย
หาย หรือ
อ๋อวางบนโต๊ะเฉยๆโอเคโอเคโอเค แล้วก็ไปบอกแม่งใครจะไปรู้วะ
เอา เลย
โอเคได้หมดมาวางไว้เยอะๆต้องเผื่อของในตัวด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันจะทำนานแล้วพ่ออาจจะตื่นได้อันนี้คือผมเล่นมานิดนึงนะ ดูยูทูบเบอร์เขาเล่น โอ้ย แย่งแย่งแย่งที่แล้วคือพ่อไม่กินเหรอ
พอพอแล้วมั้ง
อ่าแล้วเอาไว้ในตัวได้ใช่ไหม ว้าวเฮ้ย8 PM แล้วเว้ยต่อไป refill the generator คืออะไรวะ
โอเคสุกแล้วไป
โซแกแล้วก็เก็บไว้ในตัว โอเคแล้วก็จะช่วยหน่อยแป๊บนึงเร็วๆเอาใจช่วยหน่อย
ได้ ได้
ไอ้เชี่ยทำไมตัวเฉียนสายวะ
ย่อย่อย่ออะไรรู้เลย
อ้าวเปิดโหลดได้เลย ไอ้น้องผมมันเสียนะทุกคน เล่นไม่หลอดละ ไงต่อครับ refill generator คืออะไรคือไอ้เครื่อง generator เนี่ยเหรอ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเก็บมาแล้ว
โอเคเก็บ
เก็บมาแล้วเหรอ
เก็บแต่ยังไม่ได้ใส่ โอเค
เดี๋ยวค่อยใส่เสร็จตอนนี้1 PM
โอเค อะไรอ่ะ
นั่นใครเขา
แบบ เคาะประตูอ๋อโอเค
ข้างนอกนะ
ไหนวะ
ไม่รู้ เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อออกไปเช็คด้านนอกโอเค
ไป ด้านนอกนะ
<laughs> เฮ้ยดูดูแล้วเราดิ You guys can watch TV อุ้ย what the fuck อะไรวะน่ะ ดูนะดูนะ
เดี๋ยวว่า
แต่
นะ
ว่าจะไปนะ
ฟันเติม4 ทุ่มแล้วนะ
โอเคให้รับ4 ทุ่มโอเคแล้วดูด้านนอกอ่ะดูหน้ามันอะ เก๋จัดบอกเลยเฮ้ยอาโบคุช หรือว่าพ่อจะกดมากๆเลยนะเอ้ยบังบังพ่อเอ้ยผมขอออกไปด้วยดิพ่อ เอ้ยออกไปด้วยออกไปด้วย จะออกไปกับพ่อจะแล้ววะ <laughs> เขาบอกว่า go you bed
แบบ
up upstairs
ไป ใครสอนให้เปิดไฟว่าเนี่ยปิดไฟ
อ้าวเขาให้ปิดเหรอวะแล้วใครจะไปรู้วะ กดตัว F เพื่อฉายแสงแล้วคอมพิวเตอร์คือทำอะไรได้ เฮ้ยจำได้ว่ามีกล้องวงจรปิดนี่ว่ากล้องวงจรปิดทำไงวะดูอยู่ไง
อย่าเพิ่งไปกดกล้องวงจรปิดตอนที่ดูข่าวเสร็จนะ
เพราะอะไร
เออเออนั่นแหละ
มันจะตายใช่ไหม
เฮ้ยใหม่
อันนี้ Messenger จาก FBI
ก่อนนะเดี๋ยวเขาไปเปิดไฟกัน
โอเคอะไรอ่ะ
ไปเปิดไฟทุกคน
เหมือนเขาบอกว่าด้านมันจะมีคนแปลกหน้ามาด้านนอกใช่ปะ
ใช่ แล้วมันก็จะ
อ๋อพวก monster อ๋อแล้วคือมันจะโดนสิงอะไรประมาณนี้ปะถ้าออกไปด้านนอกเอาชิบหายแล้วพ่อออกไปแล้ว เฮ้ยโดนเกลียน พ่อออกไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูดิเฮ้ยเปิดประตูช่วยพ่อก่อนพ่ออย่าเพิ่งไปนะ เฮ้ยเฮ้ยจ้องจ้องกันแล้วเนี่ยจ้องตากันแล้วเนี่ยจะจีบกันแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยดูดูพ่อกำลังจีบอีกคนนึงเออดูดูดู เอาชิปเรื่องไงพ่อ เอาแล้วไม่ต้องปิดไฟเหรอ โอเคงั้นเปิดเนี่ยจ้าจ้าอย่างนี้เลย พ่อตึง พ่อตึงเหรอ
อุ้ยเราอยากเข้าไปดูดีกว่า
จ้องที่ไหนวะ ตอนนี้เหรอเช็ค CCTV โอเค
ชิบเละโดน โดนไม่เหรอ
เช็คเลยเช็คเลยนอนเลยเลย ไปรับเปิดเสียงเกมก่อน อุ้ย มาแล้ว go to sleep object เนี่ยมาดูพ่อเกย์กันเถอะ โอ้ยเอ้ยพ่อมาห้องนอนทำไมครับ อย่าเพิ่งเกย์ผมแล้วเอ้ยพ่อพ่อพ่อเอ้ย
เก็บ
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ โอเค
หมดแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งไปไหนวะทำอะไรต่อ
เอ้า
อุ้ย
ทำไม
อ๋อ today วิธีทำแม่งก็สะดุ้งหรือว่าฟักอะไรผม10
ลดทีละห้าละห้าแล้วทำไมลดไปจังวะ
ไม่ถึงอะไรแก๊สเหรอมันมีจำกัดใช่ไหม
อย่าเพิ่งไปเติมนะเดี๋ยว
อ๋อต้องเหลือประมาณ30ก่อนอะไรประมาณนี้ปะ อุ้ยทำไมมันลดเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว้า แย่งที่นอนกันอะ โดนเราฝักดีเถอะนะ แล้วคือไม่ปิดไฟนะประเด็นอะเห็นพ่อแบบทูแบบทีดี พ่อเกย์มากเลย ให้ผมเห็นนะพ่อทีไรไม่เครียดตลอดเลยวะ แล้วคือจะออกไปได้ตอนไหนจะต้องรอให้ข้อความแดงๆหายก่อนใช่ไหมโอเค เจอได้กลัวมากโอเคเอา survival to the last night หลอดอาหาร โอเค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  ครับโอเค
ดิ
เกือบเดท
อ่ะสองเอาไปอีกถังหนึ่งเลยเหรอ
ฮะ ใช่ใช่ใช่เอาไปไว้ในข้างตัวเลย เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมา ปกติรถทีละเท่าไหร่
เบรกวะ
มันใช่เหรอวะ
ไปหรอก
แต่ว่าครั้งนี้แปลกๆนะ
เบรก
เฮ้ย เฮ้ย
เบรกวะ
เฮ้ยทำไมวะ
บอกว่า เยอะเลยวะ คนได้แล้วบอกว่า
เฮ้ยอย่าบอกไปเรื่องโหมด nightmare นะ เอาแล้ว nightmare จะอยู่ตรงไหนวะ
ตื่นนะ
<laughs> ตื่นตื่นกวนตีนพ่อ
กินหมด
โดนโห โอ้โห fucking เชโคตรบักอะ โอเคคนมาได้มาอันนี้คือผมเหลือไอตอนที่เช็ค CCTV มา
เดี๋ยวกันจะไปเช็คเลย
อ่ะเช็ค
กินปุ๊บนอนปั๊บเลย
โอเคเช็คก็นอนเลยใช่ไหม
นอน จะรออะไร
โอเคนอนเลย แย่งที่นอนกัน เฮ้ย go to sleep แล้วคือเปิดไฟเยี่ยมไปเลยเปิดไฟฉายอะคือพ่อไม่เห็นมา
พ่อไม่รู้เลย
เออ
พ่อไม่รู้เลยบอก ไม่รู้
พ่อหน้าตาอย่างเบียร์
แล้วเนี่ยยังไม่รู้
เออว่ะ
แถมมีน้ำมันพริก
น้ำมันพริกก็เตอะ
เป็นน้ำมันพริกไงฮะฮะ
อ๋อใช่ใช่
แก๊สเคน
ใช่เนี่ยมันลดทีละสอง รอบที่แล้ว
เกมบักเฉย
ทำไมวะ อ๋อ
ทิกมันทิกไปแก๊สเคน
and walking ให้คุณเดิน
ไม่สนอะ
เฮ้ยดูนี่ไงมันลดทีละสองถ้าเราปิดไฟอ่ะ พอหน้าตาโรคจิตชิบเลย โอ้ยนอนรับฝันเออนอนรับฝันดีนะพ่อ
หรือว่าเราเปิดไฟพ่อจะตื่นมากขึ้นวะไม่มันเลย อ้าว
นอนหลับฝันเอ้ยเอ้ยพ่อบักเมื่อกี้นี้ <laughs> พ่อบัก เมื่อกี้พ่อบัก <laughs> เมื่อกี้นี้แม่งตัวร่วงร่วงอ่ะเออสงสัยพ่อเราสะดุด เฮ้ย shaking
เช็คเลย
แล้วคือพ่อไม่สงสัยเลยเหรอแบบนอนเออคนคนละที่อ่ะ ตา เตอตาตาตา เฮ้ย โอเค ภารกิจแล้วต่อไปทำอะไรกินข้าววะเฮ้ยเฮ้ยมันมีประตูดิวะไอ้เหี้ยดิ เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรทำอะไร ไม่ได้รออาหารเราต้องรออีกใช่ไหมเดี๋ยวค่อยกินโอเคโอเค
AM เดี๋ยวค่อยลงไป
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมันไม่ใช่พ่อประกันไว้ชิปเลยนะ
กั้นคืออะไรวะแบบไปไม่ได้เหรอ
ไม่อยู่ดีพ่อตื่นแล้วพูดฟักเลย
ได้เลยเฮ้ยแอร์ด้วยนอนตรงนี้เย็นเย็น เฮ้ยหลอดอาหารเริ่มลดละ มาครับนอน Energy
แล้วให้มันหนึ่งเองนี่ไง
ฮะแล้วพ่อไม่ตื่นหรือ
อาจจะตื่น
เฮ้ยเราไม่รอให้พ่อตื่นก่อนละ แบบดู
ก็แค่วิ่งวิ่งหน้าบ้านอะ
โอเคโอเค What the fuck เฮ้ยมันตื่นแล้ว เดี๋ยวแยกที่นอนกันหมู เดี๋ยวครับพ่อรีบไปครับหิวข้าวแล้วครับพ่อ
จริง
โอเคอยู่ตรงแอร์ด้วยบอกเลยเย็น เพลียพ่อเพลียมากเฮ้ยเริ่มหิวแล้วนะ นะ
ข้างล่าง
เกมนี้มันมีถึงกี่โมงวะ โอเคไปรีบวิ่งดิรอฟักอะไรอ่ะ หิวข้าวครับ โอ้โห
มองไม่เห็นว่าจะ
โอ้ยพ่อเราหลับฝันฝันดี มาอืมยำยำยำ
กิ้ว
โอเค
พ่อจะมันต้องเล่นถึง
โอ้ยพ่อนอนให้ฝันดีนะโอ้ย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 
ไม่ไป
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อตื่น เดี๋ยวพ่อตื่น
ที่มาชิปปิ้งนะ น้ำมันน้ำมันยังอยู่ดี
โอเคน้ำมัน
เติมเอเนจีบ้าง
อะ อะไรอ่ะเปิดแอร์ control
เปิดเขาเราเปิดตั้งนานเนี่ย
เออให้เราเช็คกล้องวงจรได้ปะ เช็คดูพ่อตื่น
พ่อไม่อยู่
อ๋อ ฮะพ่อไม่อยู่เหรอ
เดี๋ยวพ่อไปเช็คที่ห้องครัวเปล่าวะเฮ้ยนอนนอนครับจะรอเลยทำไมมันเบรกวะ
อุ้ย ฮะ ฮะเมื่อกี้ เมื่อกี้พ่อเดินผ่านนะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะใครได้ไปดูกล้องวงจรหน่อย
โอเคพ่อนอนหลับละ เฮ้ยลองดูแก๊สดิ
เออเก๊26 25แล้วไปใครได้ไปเจอหน่อย ระวัง วิ่งมาเลย
วิ่งดิ รอฟักอะไรอะ
ไม่เริ่มหิวอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้เห็นเหมือนพ่อเดินผ่านเลยวะ
เหมือนมีการเช็คอะ
เออแต่เชฟแบบไม่บอกด้วยอะ พ่อน่าจะเป็นเพราะดูกล้องวงจรแต่ดูในกล้องวงจรพ่อหายอะ เกือบตายเลย
จะมาปิดประตูนะคุณรู้พ่อจะ
เปิดประตูได้ก็ได้มองเห็นแบบที่ 4K อ้าวแล้วพ่อไม่ตื่นนะ
เฮ้ยต้องตื่นสิ
เฮ้ยพ่อบั๊กเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ
พ่อบั๊กเปล่าวะ
ใช่ เดี๋ยวคิดเลยนะ
อ่ะดูหลอดอาหารก่อน ฮะ
เหมือนไม่ได้ยินเสียง
เอ๊ะเชฟลองดูCCTV ดิ เฮ้ยนอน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  นอนเกือบเลย อ้าวทำไมเช็คด้านล่างวะ กินข้าวดิหิวแล้ว เมื่อกี้นี้แม่งโคตรบักเช็คอะไรด้านล่างวะ แม่งเอ้ยเดินผ่านพ่อไปเลย ทำก๋วยเตี๋ยวแม่งเลยได้ปะ อ๋อยังมันหมดเวลาใช่ไหม
ที่สามแล้ว คือต้องมาเล่นคุณเลยแล้ว ที่สามแล้วพ่อต้องมาเล่นคุณ
โอเคโอเคโอเค พ่อจ้องจะเล่นแล้วใช่ปะ
นอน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  เดี๋ยวเอ็นจีน้อย
โอเคใช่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 
เดี๋ยวเอ็นจีน้อยจะไปได้บอกว่า เอ๊ะเดี๋ยวกันนะอ๋อ
เอเนจีน้อยเดินไม่ได้
มันก็ไม่ใช่
ย่อย่อติดเตียงได้ป่าวะ
ได้ไหม เอ้ย ไม่ ได้
What the fuck ย่อในเตียง อะไรเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยล่ะ ย่อในเตียงเฉยๆมา
เกณฑ์ มองไม่
ใช่หรือ แม่งเอ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะเฮ้ยแล้วพ่อไม่มา เกิดอะไรขึ้นเหรอ อ้าวพ่อไม่ยอมตื่น
พ่อตื่นนะสิพ่อทำไมพ่อไม่ตื่น
เออผมว่าพ่อบักอะเฮ้ยมันเท่าไหร่ละ
ตื่นไหม ไม่รู้อะ
50โอเคยังได้ยังได้ยังอยู่ชิวๆได้เลย
เสียง
นอนเลยครับ รู้สึกเออไม่ค่อยดี
เย่
<laughs> เออสงสัยต้องปิดแอร์แล้วอ๋อเรานอนไม่ได้ แล้วคือเปิดแอร์แล้วเราเปิดประตูว่างั้น เฮ้ยพ่อ พ่อหลับยาวเลยป่ะดิ อ้าว มาอย่างงี้ <laughs> พ่อผมว่าพ่อหลับยาวละ อ้าว
น้ำมัน ใครได้ไปดูน้ำมัน
มัน50ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นอนดิ fucking
ว่า
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเราต้องลงไปเติมเลยไหม
ไม่รู้
หรือเราต้องรอให้มันประมาณ20ก่อน
เอ้ยกันจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวว่าจะชนะแล้ว
ไม่ใช่มี energy อยู่ในตัววะ
มี
เฮ้ยเราหิวเราหิวหิวหิว
มีโดน
โอเคแล้วก็รีบไปเติม energy เลยนะ โอเค วิ่ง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 
หิวโว้ยพ่อผมหิวครับ
วิ่ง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 
เติมไปเติมน้ำนะ
โอ เค อ้าว โอเค เติมไปปะ
ได้นะ
โอเคต้องเติมเลยเด้อ
ไปเติมไป
โอเค safe zone ละเฮ้ยฟ้าเริ่มสว่างละตีสี่อะไรฟ้าสว่างขนาดนั้นวะแม่งเอ้ยถ้าเป็นประเทศไทยแม่งยังมืดตืบอยู่เลย
เร็วๆดิพี่
ว้าวเกเก เออ
เหมือน เลย
เกเกเกกันแล้วอะ
ของพี่ของพี่ของพ่อ
กลกลกล อะไรวะนั่นอะยอดตัว <laughs> ดูอะ
เร็ว
เฮ้ยสี่ตีสี่แล้วใช่ป่าวะ4 AM ตีสี่ สวัสดีครับตอนเช้าครับ morning เที่ยงคืน <laughs> มันก็ตอนเช้าอ่ะเออ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยบรรยากาศอย่างนี้น่ากลัวมากเลย เอาตัวบักตัวบัก เอาตัวบักเอาเมื่อไหร่จะ6 โมงวะ
สี่ห้าวะ
จะไปไฟกับพลอยเนี่ยเอ้ย แม่งเอ้ย เออแม่งเอาอะไรวะเอาจานฟาดหัวแม่งเลยเอาไม่ใช่ เอ้ยตื่นตื่น morning เอาไม่ใช่ เฮ้ยพลังงาน พลังงานเหลือเท่าไหร่วะ หกแปดเอ้ย อะไรวะ70 78
อยู่ดีอยู่
โอเคหิวดิ
ทำไมไม่ยอมตื่นวะ
เออ
หรือว่าพ่อหลับเหลือเกิน หรือว่าไง
แม่ง เมื่อกี้ดูCCTV แม่งพ่อหายได้อะโคตรฟักอะเดี๋ยวอยู่แม่งโผล่มาเนี่ยดีที่นอนพอดีอะรู้สึกแปลกๆไงเกือบคิดแล้ว แม่งแต่ตอนนั้นบักเดินแม่งพ่อเช็คด้านล่างผมงงเลย เฮ้ย ดูแถบ หิวก่อน
หิวแล้วนะ
หิวนะพ่อ
พ่อไม่ตื่น
แล้ว6 โมงคือ energy มันจะอันนั้นให้เลยใช่ปะ
จะหกก็6 โมงก็ไม่ใช่เช้า
อ๋อคือเราต้องเติม energy ไหมไม่ต้องแล้ว
อ่ะ
อ่า fuck
น่าจะไม่
หิว
หรือว่าพ่อ
พอครับผมหิว เร็วๆรีบรีบ6 โมงดีวะแล้วคือพ่อไม่ตื่นด้วย
เด็ก
ไม่มีอะไรทำครับ รู้สึกเก๋ๆแปลก
เร็วสิจ๊ะ
ๆนอนแล้วไม่ปิดประตูอะ
เร็วเลยจ้าเปิด6 โมงอีซ่า
เฮ้ยหิวแล้วนะ งั้นแม่งวิ่งไปกินข้าวแม่งเลย
เออ
ฟักเราจะตายเปล่าวะอุ้ย
yes ในที่สุด
แม่งเอ้ย6 โมงแล้ว
ชนะ ชนะโดยสองรอบ
โอ้ยชนะ chapter 1เองนะ chapter 2อย่างผมไปเล่นต่อ ว้าว
พูดเพลียเลยเสียง
เอ้ยเขายังเชื่อหน่อย อ้าวแล้วคือไม่โหลด
โรดรอน
โอ้ย
อุ้ยกินแม่งหิวอะ
อ้าวอ้าว อ้าวพี่มีก๋วยเตี๋ยว อะไรวะได้ไหม ซัมอะไรอ้าวไม่ได้อ่านด้านล่างไงอะซัมพาร์ทอ๋อเหมือนมีคนมาสิงอะไรประมาณนี้ปะ
มีคน
ดูดูกระจกอะไรวะนั่นอะ จริงเหรอพ่อ
ขี่เลย
ถ้าดูหน้าตา จริงเหรอพ่อใช่ลูก เออตอนนี้กินก่อน แต่ไม่มีอาหารอะ ก่อนกินอะไรอะเขาบอกอะไรวะนั่นอะ อุ้ยชิบแล้วพ่อเกย์ เฮ้ยผมโดนพ่อเซ็ตหย่อแน่เลยวะทุกคน ชิบละพ่อผมโดนพ่อนี่แหละ อยู่ๆพ่อไปยิ้มกระชากใจใส่ แม่งเอ้ย to be continue โอเคทุกคนผมเล่นจบแล้วไอ้ map นี้ผมต้องคอยไปทำผู้ชมกับไอ้ map อะไรวะ
Yes
map อะไรนะ
แคท
Weird Strict Dad โอเคทุกคนผมต้องคอยไปทำชมแค่นี้แหละบ๊ายบาย